นามันโท รัตนาตยสานอมองเอกสาพัญญู ผู้เป็นบรมมาโคองลาม ถึงพระธรรมดวงแก้วโอขันใสแววแจ้งกระจ่างสั่งข้าคุณว่างใส่เก่าอีคุณเจ้าพ่อแม่ตน คุณครูผู้เปี่ยมล้นมีคุณล้นเนื้อกะมอมมา มหาไกรศรีขอน้อมลดจนาเป็นแหล่ พันลนาแปรจากชาดกเรื่องจันดากุมารนับแต่การโพธิญาณได้ห้ำห้อนขันติต่าง จะเลินพรสาตาทานสาธุชนผู้ฟังแหล่การฟังธรรมนี้แม่พญาหูแจ้งแสดงว่าสุสุสังละปเตปัญญา ฟังด้วยดีสิเกิดปัญญาเกิดคุณค่ามหาศาลฟังแล้วโปรดพิจารณาฟังแล้วอ่านต้องตึกหาเหตุผลหวนหัวทอกาวีขอน้อมโมทนาผู้เพิ่นมาฟังเทศนาในวันนี้ คาติก่อนไขสี โยคดีเรื่องจันดากุมารผู้มีปาณิธานอดกันบ่หวั่นไหวในกิเลสขันติบารมีนำมาเทศขันเป็นแหล่บรรณาการโพธิญาณได้เที่ยวไต่ว่าสงสารนับแต่การดอกเงาเยินขอเรียนเชิญมาฟังเรื่องอย่าเถียงกันให้เกิดบุญนะอย่าทำใจให้เครื่องคุณเงียบเงียบหน่อยคอยฟัง ให้โยมเจ้า จงคอยฟังเด้น้อย เด้อ เด้อเด้อเด้อ กล่าวถึงอดีตหลังการดอกพานบนยังมีเมืองหนึ่งชื่อว่าบุพภาวดีพาราณสีคือนครราชเอกราชเป็นเจ้ากษัตริย์เงานางนคร ก่อนตัดตอนยกย้อนเรื่องเขาในเรื่องดอกชาดกขอหยิบยกตุลาการฝ่ายงานคดีบานปุโรหิตาจารย์ขันทหารดอกคนสวงตัดสินความมัวมัวตัวข้าขอถวายดีกา กาทาชายได้หำห้อง ลองเลียนองค์พระบาทเดนอน จันทากุมารอุปราชบ่อาจนิ่งฟัง เว้าละเล่าความ นะขันทหารกินสินบาทขาดสินบนจากผู้ขาพิพากษาบ่เป็นธรรมพระองค์เอ๋ยข้าได้รับทรกรรมจนทุกข์ให้ ไปไปเฮาสิพาท่านไปทวนคดีสืบไม่ ท่านอย่าได้น้อยอกตกใจสิพรดอกความทุกข์ใจให้ แต่นั้นจันทกุมารแจนไทยตัดสินความดอกไปตามเหตุอุปเทศแจ้งแสดงคอดอกเล่าความ ถูกหมู่ต่างก็ ถูกหมู่ชนต่างก็ได้ให้สำเนียงว่าสาธุ มหาชนหมดบูต่างก็สู้นิ้วว่ายกเสริญ ในขณะนั้นองค์เป็นเจ้าฟ้าสามเสนาวาเรื่องอย่างเออเฮาบอกเคยได้ฟังจงบอกมาจ๋าแจ้งองค์ราชาพอใจยิ่งถึงความจริงอุปราชมอบสารตุลาการชี้ขาดผู้สามารถว่ากฎหมายทั้งคดีใหญ่และคดีน้อยตัดสินไว้ว่าเที่ยงธรรม บัดนี้กล่าวถึงโน ขันธหารผู้อาจารย์นะนับแต่การจันทกุมารว่าความหน้าที่ตัดสิน กินบ่ได้เขียดแค้นขนางแอนในอกบ่มีสุขเด้นอ นอ เคยรับสินสินบนจากเจ้าทุกสั่งมาอกรับกินสินเบีย ลายได้มาหายเสียพี่เกลือก็เขินขาดแล้วจึงผูกอาฆาตหมายสีขาจองใส่เวนนั่นละนา สารทายุ เดิ บัดนี้ขอกล่าวถึงองค์เอกราชไทยฝันในลาตีไก่หุงซะแล้ว ฝันเห็นสมบัติแก้วทิพสถานวิมานฟ้า สร้างเป็นนาอภิลมส้มซื่นแท่นอแท่นอ พ่อแต่ไก่หงแจ้งในบ้านเอิ่นโหราจารย์ขันอาหารมาโดยด่วน เฮาอยากได้สมบัติทั้งมวลนั่นนะเหตุจังใดให้ไล่ฝ่าว่าด่วนมา โยมทั้งผองพี่น้องค่อยถ่าจ้องว่ารับฟังผู้บรรยายขอขอจบลงปงนาทีฟังว่าทีพระอาจารย์พระปลัดปิยวัฒน์เพิ่นสิไขขอดอกตอก่อนว่าจังใด ในบทบาทขันทหารโหราจารย์ให้โยมเจ้าได้รอบฟังขอนิมนต์ขอรับ
บัดนี้จะกล่าวถึงขันทหารโหราจารย์คิดในใจว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะแก้แค้นจันทกุมารจึงออกเอ่ยเผยวาจาออกไปว่าถวายบังคมพระเจ้าข้าการจะไปเมืองฟ้าเมืองสวรรค์ใดจะต้องเฮ็ดบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าคนตัวพระเจ้าข้าเอื้นว่าบุญบูชายันจังสันลาพระเจ้าข้า
เหตุบุญที่ยิ่งใหญ่แบบใดเนาะท่านโหราจารย์ท่านอาจารย์ว่าไม่มันชัดเจนชัดแจนก็น่าชัดเจนก็น่าพระเจ้าค่ะ
เฮ็ดบุญแบบนี้เฮ็ดยากแห้งเด้พ่อพระองค์เอ้ยละกะบ่มีผู้ใดกล้าเฮ็ดกล้าทำในโลกนี้ข้าพระองค์ก็คิดว่าพระองค์บ่กล้าเฮ็ดดอกพระเจ้าค่ะ
เอามันสิยากซ้ำใดล่ะฮะ เฮาก็เฮ็ดให้ได้ว่าสิเฮ็ดให้มันได้ล่ะอ่อนซ่อนสมบัติในสวรรค์เมืองฟ้าเมืองสวรรค์หลายหลาย เพราะว่ามันวิจิตรงดงามพิสดารกว่าเมืองมนุษย์เฮ็ดจังไดให้ว่ามากกันนะท่านอาจารย์
คือว่าจังสีดอกพระองค์เอ้ยจะต้องจับจันทกุมารกับบริวารพ่อข้าเศรษฐีสั่งมาอัสดรอย่างละสีโตมาบูชายันเชือดข้อแล้วเอาถาดทองมาร่องลาบลงหลุมยันอานิสงส์นี่จะเกิดแก่พระองค์อย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
เอาขั้นสั่นท่านโหราจารย์ก็ถือคำสั่งราชคำสั่งเข้าไป ไปทำการดอกโดยด่วนเดียวนี้
บัดนี้ ละก้าวย้อนถึงโพธิราชไทย ลาจันทากุมารได้หูข่าวว่าพอแจ่มเจ้าสิจับตนเขาบูชายัน อีกทั้งราชนิกูลว่านั้น สัพพสัตว์ตัวประเสริฐ เรื่องนี้มีเหตุเกิดจึงตะเริดเดือดร้อนเครื่องคอนหมู่ประชา พอปุโรหิตาผู้แค้นในเรื่องที่ผ่านมา แล้วจึงมีวาจาเตือนตนขันติตั้งลาสติ ตั้ง ดอบเสกุเบกขายึดมั่นใจตั้งว่าต่อธรรม แม้นว่าเขาสิทำกรรมทำราวีสอนตนให้มีขันติบราวีเจ้าเครื่องแขนนะแม้นว่าเขานั้นสิตีขาดอกไส้ตวนนะขันติธรรมโนล้วนล้วนประมวลค่าเป็นประธานนะเป็นที่ตั้งแห่งการงานให้ศีลโนบังเกิดนะศีลจึงมีคุณเป็นตบาสง่างามดอก โอดกันลาเป็นกอโนกลางการ อากุศลกรรมบ่บังเกิดดอกทาน เอ้ยขันติประเสริฐแล้ว ล่ะนั่นคือแก้วแห่งกุศลเดนม พอแต่อบตัวลมตนแล้วจันทากุมารก็ใจแผ่วดอกแจ่มใส นั่นแหละนะ สาธา โย
กล่าวถึงจันทกุมารท้าวบาบาวโพธิสัตว์ ได้หำห้อนสงสารละนายใจจนโอ โอโนขันทหารค้นหายหวังทำนายหลอกปองขา ขาบ่ขาแต่เฮาแท้แท้หวังขาผู้อื่นนำ ย้อนว่าใจสาโหดกาเจ้าประชาบ่หูเหตุย้อนปิตุเลศเจ้าตนพอนอหูเบาเอาการบูชายันน่าหลวงหลอกพ่อได้ขึ้นสู่สวรรค์แล้วจึงอภิวันตานต่อพอเอ้ยพอ โปรดกูหน้าลูกแน่ถอนว่อนเบาดอกกาวขอ หากประท่านขากับลูกหลานทั้งขาราชบริพารที่ประหารในวันนี้ หากให้เป็นข่อยขาขันทหารกะยั่งไข่เน ยั่งสิได้เลี้ยงสร้างมามีประโยชน์บ้างแก่แผ่นดินพระองค์เอ๋ย
เมื่อพระราชาดำรัสคำของจันทกุมารก็ใจอ่อนรับสั่งให้ปล่อยพระโอรสและราชนิกูลเหล่านั้นพร้อมเศรษฐีคหบดีที่จับมาจนหมดสิ้นฝ่ายขันทหารเมื่อรู้ข่าวจึงโมโหรีบรุดมาทัดทานเป่าหูอีกว่าพอพระองค์เอ้ยข้าพระองค์ว่าแล้วใจบ่กล้าบ่ได้ขี่สร้างง่าใจบ่กล้าฆ่าลูกเต้าสิเอาตนเข้าสู่สวรรค์ได้จังใด คนทำบุญคนทำบูชายันนีคนโมทนาก็ดีแล้วบ่แคล้วขาดถึงเมืองแก้วแดนนิพพานจังสันละพ่อพระองค์เอ้ย เมื่อพระราชาจับและปล่อยจันทกุมารและราชบริวารอยู่อย่างนี้สามครั้งสามคราขันทหารผู้สาโหดโกรธแค้นผูกอาฆาตจึงสั่งราชองครักษ์ปิดประตูพระนครมิให้ผู้ใดออกเพื่อทำพิธีฆ่าศัตรูให้สำเร็จก็มีนการะครั้งนั้นแล
บัดนี้ นะ ขอก้าวถึงน้องนางลา จันนาเมียมิงผู้เป็นเมียมิงแก้วพระจันทร์เท้าเบาบาง นะพอได้อู้ทราบเรื่องดอกในเรื่องความเป็นไปใจพระนางผู้หอนนอนได้ลังน้ำตา โคตะมีมันดาไทยได้แต่วอนบิดอนในท่อนเลืองพระองค์โกรธเครื่องกันใดแท้ลูกของเฮาน้อเสด็จพี่ ชาวประชาวีน้องบ่เห็นพองต่อพระองค์สิ่งที่ทำลงไปข้าเลือดดองในอกสั่งบอกกลัวหน้าโลกบาปกรรมในน้ำตองพี่พระองค์เอ๋ย วิมานทองของดีลำต้องทำบุญกุศลทรงหาใจปงชีวิตโลกเต้าได้เดินเข้าสู่สวรรค์ซื้อว่าบุตรธิดาน้อ ว่านั่นเป็นดังกระดวงตาดวงใจเด้พระองค์เอ๋ยพ่อแม่คนใดก็ฮักลูกเต้าตะพองเท่าตัวชีวาตราบใดพ่อแม่บ่มรณะ บุตรธิดาก็ทุนเถิดยอมมาย่ามพ่อแม่เกิดเดือดร้อนบุตรธิดาได้ลำแยงเด้น้อง นะบ่ว่าคำแรงหรือเศร้าเขาสิซอยอุปถากพระองค์เอ๋ยฝากแต่ความกตัญญูกตเวทิตาคุณเนาะเอาไว้ แม่นไผ่ไผ่เนาะ เนาะ เนาะสิดีเลิศลาม เขาก็บ่มาลำอุปถัมภ์พระองค์เอ๋ยแสนละกรรมคันลั่นโทษยามลูกตายไว้เสียน แม่คงน้ำตาลิ้นน้ำย่อยทอละกรรมทุกเข้าสามาเดนอ นอ คงบ่เอ็นก่อนคำลูกชายลาพาจันนะพี่พระองค์เอ๋ ยข้ามอมฉันนอไปด้วยให้หมอละนั่งมวยดับชาติชีวังชาตินี้คงนี้แท้แก่พระองค์ แล้วจึงปงสังเวชไว้ อะไรลูกยิงเด้นอน โอ้ลูกจ้าบุตรที่รักของแม่ จากตายแท้หากพ่อมาเข็นฆ่า รักสิ่งใด หรือ จากรักเท่า บุตรา รักลูกอย่ารักยิ่ง กว่าสิ่งใด แล้วจึงเวทนาจิตให้ปรมใจสุนิสาผู้ขาจันทาเทวีและสามีโกไทยบาปฉันก็บ่เคยทำกรรมฉันก็บ่เคยก่อลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐานโนเทฟาพญาใหญ่มเหสักผู้มีหลักธรรมให้คอยนำทางแจงขอท่านจงสำแดงอานุภาพปราบมันให้อันตรายให้พ้นผ่านด้วยสัจจะอธิษฐานโนกุศลครั้งนี้ให้มาโต ว่าซอยสู้ ให้มา กู มาแม่นซอยสู้ เดินเดิน
บัดนี้ ลา ลากาวถึงเทพท่อนไทยพระเจ้าใหญ่ในสวรรค์ ได้ฟังคำลำพันจันทาเทวีได้กล่าวพาที่อ่างนาและนางก็ยางขันยางย้อยนำผัว สิถูกขานาองค์อินทา ธิราชได้ค้อนไฟใหม่ดอกลูกเผา นาแล้วจึงผันด่วนลงเลี้ยวฟ้าวลามละทำที่กวาดแกงกวยลูกไฟเหล็กกานาละทำที่ว่าสิขาขันทหารผู้พันโกนนาโท โทโท ไผ ว่าข้าลูกโตแล้วสิโง่ขึ้นสู่สวรรค์ อีกอันหนึ่งสรรพสัตว์ว่านั้นมีแต่สิลงคันหน้าโลกนะบาปกรรมใดน้ำใสดอกทานเอ้ย ขัน ทหารในขณะนั้นยันสั้นดอกเก่งกว่านะจึงพาลันเลี้ยว ปล่อยจันทากุมันเดียวนี้นะจอนละลีเลี้ยวฟ้าวยาซาอยู่ตะคอคู่แล้วบอกให้หูสู่นั่นละก็เวน นะสีคิดข้าผู้เช่นบ่มีโทษหายละใจสั่งสีมาซ้ำเกินมนุษย์อสุรกายผีเพศนะด้วยเหตุนี้ประชาชีประชุมอยู่ตั้งก่อแลนมุ่งสู่นะลุ่มข้าดอกต้อยตี นะวีก้อนหินท่อนไม้ทุบใส่ขันทหาร นะละท้าทรมานปางตายมุดอยู่ในหลุมบูชายันนันนะประชาชน ประชาท่านลุ่มข้าราชาองค์พอนะจันทากุมารขอยาข้าพ่อเฮาถอนขอวอนนบด้วยกตัญญูภัยโพนนะ ลาโทษลาชาหากมีแท้แท้ ชาวเฮาขอทอดยศนะโปรดให้เป็นสามัญชนหมู่คนก็เห็นด้วยนะด้วยประชาธิปไตยยกให้จันทากุมารเสวยราชนะเป็นจอมราชมิ่งเงาเป็นเจ้าขนังเมืองนะและชาวนครบ่ได้เครื่องคำหอนสะอ่อนซื่นพญาไม นะโทษสะพิษราชธรรมน้ำใจ นะประชาไทยพี่น้องสำลานเลือน เสือน มา โน โอ้ ย โอ้ย นอ
เทศนาวสานี ในการที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา ในจันทกุมารชาดกกถา มวลอาตมาภาพสองสองรูปได้ประคับประคองฉลองศรัทธามา ก็สมควรแก่กาลเวลา อาตมาภาพขออำนวยอวยพรให้สาธุชนทุกท่าน จงประสบแต่จตุพรทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ทุกทิพาราตรีตลอดกาลนานเทอญเจริญพร